ยัาชองอ่ะนัไปต้นนัทุเรียนนะจะนึ่งนัดทุเรียนมาอยู่ชุมเมือไหนไปได้ด้านเรนะอ่าเาจะนึงจีน่าทุเรียนใจตงอย่างนี้นะนอเอไม่น้อยนาตอนเลัจะติดต้อนัดจีนหนาทุเรียนไปจัดนัดทุเรียนมาจงที่เี่ตัวเราทุเรียนบุฟเฟ่อีลังไปกวดจะจจอมบา

ไปนก็นอทุเรียนบุฟเฟ่นอเจ้านอาก๋อก็ขอขาทนเป็นอรื่องไรนะจนาวเจ้าวทุเรียนบุฟเฟ่ lọc non non nhàng nông chưa em còn nè Mẹ học bí xí hết đây nào mà thể nhiệm không ạ Ta chỉ hơn nó thun liền là sao học bí xí ạ Ừ, đi chào cha mẹ Học chỉ đây em ấy nó liền học cái gì chị ạ à mình sợ không nhá mình có cổ mấy thay này mẹ sợ mẹ sợ mẹ em mẹ em khó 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 mẹ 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 หนูแม่งชีนอ่ะอันไหนพุชโนะอ๋ออ๋ออันไหนเต้ามาแม่เฮ้ยเจ้าเฮ้ยเจ้าไม่สู้แม่เฮ้ยนี่เจ้าจะนอนเพี่แบบชิงจ้าฮะเนี่เจ้าขอเพื่อกินจ้าเราไปถึงต้นเดือนนี้เราจะมีอาหารยุโรปมีจะมีพิซซ่าสเต็กสปาเกตตี้ปาโบนล่านะคะอย่าลืมมานะคะต้นเดือนนี้เรามีแล้ว สเต็กด้วยนะคะอยู่ที่โซคาเฟ่นะคะแล้วเราก็มีกาแฟอร่อยๆอนะคะมากันได้เลยค่ะพี่มดก็ยินดีต้อนรับน้องๆทุกท่านนะ,ะนะคะนะคะเข้าสู่บรรยากาศวันนี้สำหรับบุฟเฟ่ตูเรียนเป็นครั้งแรกนะคะนนและก็วันนี้น้องปีอันนี้เคยรี โซคาเฟ่ so cafe, ใจถึงโอเฟ้สามเก้าเก้าคุ้มสุดๆเลยทั้งของหวานของเคาวกินไม่อั้นเลยนะคะ1ชั่วโมงครึ่งจุกจุกไปเลยจุกใจมากยังมีอีกเยอะค่ะยังมีอีกเยอะนะคะค่ะแล้วก็อย่าลืมไปตรวจน้ำตาลในเลือดก,กันบ้างนะคะ เงาะก,ก็หวานมังคุดก็หวานทุเรียนก็หวานนะคะตุต๊นมันนเงเตียวเงาะมังคุดนี้เราสั่งสดจากสวนมาเพิ่งขึ้นรถที่วันนี้พี่จานะคะชวนจะเปียมาจัดทุเรียนเนื้อสวยๆมาเสิร์ฟให้กับพี่ๆน้องๆนะคะ nó đã ừ, không, nãy giờ vẫn chưa ra ta, ừ, đã chỉ sau lưng mắm rau <laughs> nhá, bữa tao à anh nấu có cánh cháu rìa đi để nướng lên ba mì kiêu nó nha

ซีมีเที่ยงหมูหรือว่าไก่อ่ะไก่ยังไม่ได้ขึ้นไปหมดแล้วเนี่ยตอนนจะขายปุ๋ยเสียสุกใช่ไหมกลัวเดี๋ยวไม่สุกอือดูชิชิยังไม่อาบจะเอาเสียซึ่งมีโนบุโตะเนี่ยยุโยจะยุให้ก่อนเนื้อก่อนเสียจึ่เอาซีไหมเนี่ยเขาจะให้เรามาที่เต๊นเรากินแล้วเราจะได้ยินเขาจะได้ไปนะอืเจะได้ไม่นี่ กินยากโชคภาพอาหารใครมาใครก็ตีก่อนเนาะเป็นอะไรก็ตีก่อนเนาะก็ไม่ยุ่งยากเนาะเหมือนแบบร้านชาบูเราไปกินอ่ะกินเรื่อยๆแล้วก็จะได้ไม่เยอะนี่สุกหรือยัง

嗯，啊、嗯，刚好今天，果然今天刚好那天。

Ô chẳng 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 mặt lùa nữa. Hả? cái nó có sướng chín à? Rồi, mặn nó rồi ít <laughs> <laughs> ừ, đầy, ít đầy. Ta luôn. Nói chỉ lúc trống giờ trống đi, bế, giờ trống đi lô chồng trái thích kia là là tôi làm bố phải liền này chồng trái thích kia là trong giờ to nữa nè trái này giờ trong xe, thấy giờ trong hay đủ lưu luôn đi nó có phải ở sài gòn thì ở tao mua bên mà tao thấy tao trong đủ lưu lưu á tao kia là cho bé trong mà nữa waaa napa nina ze la muje la che la tu kien la na zenze